ปู่กราบนมัสการปู่
เอาเจริญพรเลยจ้ะโยมเจริญพร
วันนี้มาสายหน่อยเด้อปู่
โอ้โหก็เพิ่งเสร็จงานเหมือนกันเนี่ยไปทำบุญที่อนามัยมา
ครับผม
จ้ะ
ปู่พิษณุโลก ตำลาวปู่พิษณุโลก
เสียงให้เจ้าเลย เครื่องเป่าใบไม้พระเปิดเครื่องขยาย
ครับ
ได้ยินไหมเนี่ย
ได้ยินครับได้ยินอยู่ชัดเจนเลยครับปู่ ปู่วันนี้มีลาวไหมปู่
มีทุกวันเลย งวด
<laughs>
ที่แล้วเสียดายมาอยู่ข้างหน้าหมดเลย
ครับ
เข้าตรงเลยนะ
ครับ
508เลย
แมนครับปู่แมนอยู่
เสียดายมากเลย วันนี้ก็จะปล่อยสักสองเบอร์นะโยมนะ
ครับผม
ปล่อยสองเบอร์ไม่รัดไปไหนไม่ได้ยินเสียงเลย
แม่รัดไปสงสัยเข้าห้องน้ำหรอปู่ไปอาบน้ำมั้ง
<laughs> อากาศร้อนนะดูเลยโอ้โห
<laughs> อากาศร้อน
ฟังปูตำลาวปูเสือปูอะไรก็ว่ากันไปตรงกันบ้างไม่ตรงบ้างก็ว่าไป
ครับผม
ปูอะไรออนไลน์มือนะ
ครับ
เอาครับพร้อมแล้วก็เริ่มเนาะ
พร้อมแล้วครับผม
พร้อมแล้วก็จะให้เลขไป สามเบอร์เนาะสามเบอร์
ครับ
พร้อมแล้วก็เริ่มเลย190
190สามตัวนะปู่
สามตัว
ครับ
100
100บ่ปู่บาทนี่ <laughs>
<laughs> ให้มันมาบ้างนะ
ครับ
545
545
แค่นี้นะโยมนะแค่นี้นะ
ครับ
ตัดเล่นก็90 01 00 45แค่นี้นะ
90 01 00 45
จ้ะไปล่างบนเลยไปกลับล่างบนเลยเนาะ
ครับ
ก็ไม่ต้องให้เยอะเยอะมันก็ไม่เข้ามันมาไปข้างหน้าไปอุเราบนอุดรไม่เห็นกิ้งมาหาเราบ้างเลยเนาะ
<laughs>
<laughs> เข้าสามตัวตรงๆเลยโอ้โห
ครับ เอาปู่ข้างน้อยสิแถมให้คู่หนึ่งนะปู่เด้อ
แถมเลยแถมจ้าแถม
แถม55เลย
55ถูกใจเลยจะถือ455ด้วยนั่นน่ะ
ครับ แถมให้หนึ่งคู่หนึ่งหาง
แถมเลย โอเค
หาตัวเน้นปู่
เอาตัวเน้นก็ตัวเน้นก็เนี่ย 90นี่แหละนะ
190
ฉันฝันว่าตัดต้นไม้นะฉันฝันว่าตัดต้นไม้ใหญ่นะ
ครับเล่าฝันเลยปู่เล่าฝันเลย
ตัดต้นไม้ใหญ่ตัดขาดปุ๊บ ลอยเลยว่ะลอยหมุนเป็นวงกลมเลยรู้ แล้วก็ไปตกใส่หลุมอีกหลุมหนึ่งอ่ะ <laughs> ก็ไปตกใส่หลุมอีกหลุมหนึ่งเลยก็ฉันตีต้นไม้หนึ่งนะ
โอ้ ครับ
หนึ่งแล้วก็ หนึ่งต้นแล้วก็หมุนไปก็เป็นศูนย์ไปตกใส่หลุมอีกก็เป็นศูนย์อีกไงก็เลยตีศูนย์ศูนย์นี่ไง
โอ้แสดงว่าปู่ฝันแม่น
แล้วก็
ปู่ฝันแม่นลอยไปไปลงหลุมอีก
ตัดลอยขึ้นไปสูงริ้วเลยเป็นวงกลมวงเลยลอยปู้ขึ้นไปเลย
ครับ
แล้วก็หมุนไปแล้วหมุนหมุนแล้วก็ไปลงไปในหลุมอีกหลุมหนึ่งเอ้าอะไรวะอย่างนั้น
ต้นไม้ เทียงจัดเลยบ่ปู่ต้นไม้ยืนตรงเลยบ่
ต้น ต้นไม้ตรงเลยที่ฉันตี190นี่ไง
ครับ
ต้นไม้มันใหญ่มันอาจจะเป็น9ไงหนึ่งต้นไง
ครับ
วงกลมเป็นศูนย์ไง
ครับ
ตีนะแล้วก็หนึ่งต้นแล้วก็ลงขึ้นไปเป็นวงกลมแล้วก็ลงไปในหลุมอีก <laughs> กตีแค่นั้นน่ะน่าจะ00มาบ้างมั้งโยมนะ
โอ้ฝันแม่นจริงๆเลยขนาดลอยลงลอยขึ้นบนฟ้าลงมายังเป็นอยู่ในหลุมอีกฝันแม่นเลยปู่
มันขึ้นไปงานลอยขึ้นมาปุ๊บหมุนจิ้วขึ้นไปเป็นวงกลมเลยนะฉันก็ดูหลบว่าเอ๊ะมันจะไปทางไหนลงไปในหลุมอีกโอ้อะไรวะ โอ้ ได้1000นี่แหละนะโยมนะ
ครับ ก็มีหลายคนมีหลายคนหลายอาจารย์นะปู่ที่มาศูนย์วันนี้เด้อมีติดศูนย์หลายอยู่เด้อ
แต่ต้น
นะครับ
ก็ว่ามันต้นใหญ่ใหญ่มันก็เป็น9แล้วนะ
ครับ
หนึ่งต้นก็ตีหนึ่งแล้วหมุนขึ้นเป็นวงกลมก็ศูนย์แล้วไปลงหลุมอีกหรือไม่มั่นใจเอาศูนย์อีกตัวนึงเลยไง
ครับ
ไอ้4554นี่มันมาจากเลขคำนวณนะ
ครับ
มันได้445มาแล้วก็มาได้115ก็เลยเอา454เลยมันอาจจะมา455ก็ได้นะโยมนะ ไม่แน่นอนหวยลาวเนี่ยมันเขามางั้นหนึ่งมันมาทั้งสามงวดแล้วดูได้นะ ใช่ไหม
ครับ
0 1 1 1 1 1 6 1 1 2ก็ถูกก็ทั้ง
ครับ อืม
<laughs> ก็แกมันมาให้9อะไร509 504 507 508โอ้ยดูมัน ออกข้างหน้าเฉยเลย
ครับ
เราบนอุดรก็ไม่ถูกกันบ้างเลยโยม
อ่า
เงียบปิ๊ดเลย
วันนี้ละวันนี้ละปู่วันนี้แหละ
วันนี้นะ
นะครับ ขออนุญาตทวนตัวเลขเด้อปู่
ทวนเลยทวนเลยจ้ะ
สำหรับแนวทางตำลาวปู่พิษณุโลกวันที่ 25 เมษายน 68 สามตัวมี 190 100 545 ตัดเล่นสองตัวมี 90 01 00 45 แถมให้ปูอีกตัวหนึ่งคือ 55 เด้อปู
จ้าก็ขอบใจเลยเจริญพรแถมให้เพื่อจะแม่น
ครับ หาตัวเน้นหน่อยปูหาตัวเน้นแหน่
หาตัวเน้นก็นี่แหละ190นี่เลยนะโยมนะ 190นี่เลย
หนึ่ง ครับ 190 แล้วก็ 90 นะครับ
90 90เลยเนี่ยตัวเนี้ยน่ามาที่สุดถ้ามาข้างหน้าอีกวันนี้ก็จะถือแต่ข้างหน้าเลยกันเนี่ย
ครับ <laughs> เข้าอุบลนะปู่ถ้ามาข้างหน้าก็เข้าอุบลแหละ
โอ้อุบลอุดรสองงวดซ้อนแล้วนะอีกงวดที่59ก็ไปอุบลเนี่ยนะ
ครับ
แต่มันยังมาถูกทางหลัง499ไง <laughs>
ครับ ก็เป็นอันว่าปู่ พิษณุโลกวันนี้ปู่สาวเยอรมันโทรหาไหม
ก็ ไม่โทรเลยจ้ะไม่โทร
อ้าวแกบอกว่าโอ้ก็รออยู่เหมือนกันแต่แกบอกว่าถ้าไม่เข้า วันพุธที่ผ่านมาถ้าไม่เข้าแกว่าแกจะหยุดยาวที่จริงก็เฉียดไปอีกแต้มนะปู่
กันเรามันคุยกับเขาไม่ได้ไงถ้าคุยเขาได้ให้กำลังใจกันให้ไปเถอะสาวเยอรมันเอ้ยนะ ให้ไปมันมีโอกาสเข้ามีโอกาสรูดแหม่เข้าตรงมาตั้ง4
<laughs>
งวดมันยังเข้าได้แล้ว
ครับ
มันมีโอกาสได้ถ้าฟังหลวงปู่อยู่เนี่ยนะช่วยกันช่วยกันสาวเยอรมันนะช่วยคนยากคนจนเผื่อมันเข้าก็ไม่ถือกันเยอะแล้วบาท2
ครับ
บาท 3 บาทได้ก็100 200 300ก็ยังดี
ครับ
นะไปอยู่เถอะมันทำไมล่ะปล่อยไปเถอะนะ
ครับ
ปล่อยไปช่วยกัน คนละไม้ละมือไป ผมก็ขอให้ สุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยนะสาวเยอรมันด้วยเห็นว่าป่วยไข้
ครับ
แต่ FC ที่ดูพ่อเฮฮาแม่รัตมณีอยู่เนี่ยฟังหลวงพ่ออยู่เนี่ย
ครับ
วันนี้ก็เนี่ยนะลองดูที่เลขฝันจะแม่นไหมนะ
ครับ
1เลย09190เนี่ยนะลองกลับ3 หางเลยนะตัวนี้นะ
ครับผม
เมื่องวดที่แล้วนี่มันไปอยู่ข้างหน้านะน่าเสียดายมากเลย508ตรงโป๊ะเลยนะ
<laughs> ครับ
ไม่ได้เงินไม่ได้เงินขอให้ FC ทุกคนนะพ่อเฮฮาเนี่ยดูพ่อเฮฮาก็กดไลค์กดแชร์ให้เขาบ้างเนาะช่วยกันกดหัวใจนะดูกันไป ติดตามทั้งสองช่องก็แล้วพอรัฐแม่รัฐพ่อเฮฮาก็ติดตามกันไปทั้งสองช่องนะ
ครับ
ก็ขอให้ FC ทุกคนมีโชคมีชัยกันในค่ำคืนวันนี้เลยนะ สองทุ่มครึ่งได้เฮฮากันเลยเนาะหลวงพ่อก็ขอเจริญพรเลยสาธุ
ครับ ครับกราบนมัสการปู่